ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มาน้องหงมาวันนี้ดีใจมากเดี๋ยวให้น้องหงอ่ะมาถามอีกสักสักเจ็ดร้อยคำถามดีกว่าก่อนน้องหงไปมาเรามามาดูคำถามกัน
ดีใจดีใจรู้สึกเยอะก็ดีใจ
มาเพื่อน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 ๆผมให้ให้อีกประมาณยี่สิบคำถามเดี๋ยวเรามาถามกันใครใครอยากรู้บ้างเกี่ยวกับน้องน้องหงนะว่าอะไรมามาถามคำถามกันมา อืม พี่สาวน้องสาว อ่า อ่ะไปไหนมาบ้างในประเทศไทยที่เขาไปไหนมาบ้าง
你去过哪里？泰国的
泰国的，
想起来
中文可以吗？ <laughs> 嗯、唐人街、
เยาวราช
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 还有昨天晚上那里叫什么？
บรรทัดทอง
บรรทัดทอง
บรรทัดทองเยาวราชนี่
ผัดไทยผัดไทยประตูผี
อ้าวผัดไทยประตูผีต้องถามก่อนว่าเยาวราชนี่ได้ไปลองกินอะไรอร่อยอร่อยไหม ไม่เลยก็คือเหมือนไปไปผ่านๆไปอย่างนี้อ่าแล้วมีมีที่ไหนที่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 ได้ไปแล้วชอบอีก
还有什么地方你去了喜欢？
去了喜欢的
那个郑王庙、
郑王庙、
วัดอรุณ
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 嗯，วัดอรุณ
อืม
พัทยา
芭提雅，芭提雅。
อ่า อ่ะมีคำถามหนึ่งที่ที่เขาถามว่ายังไม่ถามอยากไปที่ไหนอีกในประเทศไทย
还要去啊？什么地方还想去吗？
因为我还想去大皇宫，大皇宫叫什么？
อ๋อวัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว
อ่าก็เดี๋ยววันไหนไปเนาะคงถ่ายรูปให้ดูเนาะถ่ายรูปลงกันมามีคำถามอะไรอีกน้องเรียนเกี่ยวกับอะไรแต่ก่อนเนี่ยน้องเรียนเกี่ยวกับอะไร
你本科毕业学关于什么？你的本科毕业
城市轨道交通运营管理。
这么长，
啊，对，
英语是什么？
我不知道中文的，你看一下怎么念？城市轨道。
你就用那个翻译机，ยาวมากเลยค่ะเรียนแมว
นุ่งคำ
อืม ยาว
城市轨道交通运营管理。
การจัดการการดำเนินงานระบบขนส่งทางรางในเมือง
อืมแล้วอีกอันอีกอันหนึ่ง
ไม่ได้ลงไม่ได้ลง
ก็น่าจะไก่แฮกโลจิสติกอะค่ะ
real อ่า แบบ real name ที่เป็นภาษาจีนชื่ออะไร
你真正的名字，你的中文名字就是真名的是什么？你的真名，他问，你就说比较快的，随便。
呃，李慧敏。
你会
หลิงหุยหมินอ่ะ หลิงหุยหมินอ่าน่ารักน่ารักครับผมอ่าแล้วแล้วก็มีอะไรอีก อยากมาทำงานที่ไทยไหม
想想过来泰国工作吗？
คิดถึง
想来泰国工作吗？想就是อยาก
想哦养养
อืม
养
ยังยังยัง
อยาก不是
อ้าวอยาก
养
不是อยาก是想
鸭鸭
อืมก็คือถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็ไว้มาเผื่อเพื่อนๆแบบว่าอยากเจอก็คงเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักเนาะจริงๆเนี่ยเขาให้ไปงานคู่กับน้องกามินยังได้เลยนะผมว่าจริงๆเป็นงานที่แบบ
哦鸭鸭。
you เนี่ย go event together เนี่ยยังได้เลยกามิน and น้องหงเนี่ยแล้วก็มีคำถามอะไรอีกเป็นพี่น้องกันเพราะว่ากามินจริงๆเนี่ยสี่สิบแล้วนะเออน้องหงยี่สิบสองอืมมามาดูอีกต้องบอกว่าวันนี้เดี๋ยวผมขอเป็นพิธีกรรวมกันมามามาก็คือต้องขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณกามินขอบคุณน้องหงมากวันนี้ที่ที่มาร่วมพูดคุยกันเพราะว่าหลายคนก็คืออยากให้น้องหงได้มาแล้วก็น้องหงเป็นน้องคนหนึ่งที่ที่ผมตั้งใจทุกวันทุกวันเข้าไปจริงๆนะครับถ้าแอดมินน่าจะเห็นอยู่นะผมเข้าไปเนี่ยแทบจะตรงเวลาด้วยนะครับคือช่วงเช้าเพราะว่าน้องเขา on ถ้าประเทศไทยคือกี่โมงเช้ามาก
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้าที่ประเทศไทยเจ็ดโมงครึ่งก็ on แล้วผมเนี่ยก็จะคือเข้าไปพูดคุยน่ารักน่ารักนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นได้สนุกกันก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าใจกันด้วยก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆขอบคุณทุกคนจริงๆนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ก็อ่ะวันนี้
ทุกคน
ให้เขาพูดยาวๆได้อ่ะหง you want on thank you thank you Thailand อ่ะ say
你谢谢
with you
朋友。
ขอบคุณค่ะไทยแลนด์
อืม
ทุกคนขอบคุณค่ะ
พูดเป็นภาษาจีนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแปลให้บอกเขาพูดเป็นภาษาจีนยาวๆได้เลยพี่
你想说什么就可以说长一点都可以，
说中文吗？
อืม
英文、中文都可以，泰文
哦
อ่ะใช้นี่ก็ได้
都可以。
哦
你可以
ยึด translate เลย
哦哦。呃，ฉัน today ดีใจมากๆ come on to Garmin and uh,
อื ม
Charlie and the best C E O best
ซี อี โอ เบส
ฉันดีใจมากๆ Garmin Charlie best C E O ใจดีมากๆใจดี
ใจติ๊กมากๆโอเคอ่ะแล้วไม่ไม่เราเราให้เน้นพูดกับ
เก่งเก่งมากๆเก่งเก่ง
กับกับคนที่ติดตามเขาดีกว่า
你跟你粉丝说，
วันนี้ก็จะมีคนติดตามเขามากขึ้นน้องแบบทุกคนที่น่ารัก
关注你的粉丝，
啊，
就是跟跟你粉丝说
น่ารัก
嗯，就说感谢的，
อืม อ่ะ
啊。
嗯，
ใช้เลย
谢谢大家一路的支持我。
ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนผมตลอดทาง
อืม
在我的人生当中认识大家，哎，不对，我很高兴认识大家，谢谢大家。
ผมดีใจที่ได้รู้จักทุกคนขอบคุณทุกคน
就是你，你真正的粉丝，你跟他们说感恩。
哦，跟我真的粉丝哦，OK OK。
อืมดีใจที่ได้รู้จักทุกคนขอบคุณทุกคน
在两个月前认识了大家，从此我的生命中走上了不一样的道路，你们就是我的光，照亮着我一路走来。
รู้จักทุกคนเมื่อสองเดือนก่อนตั้งแต่นั้นมาชีวิตของฉันได้เดินบนเส้นทางที่แตกต่างกันพวกคุณก็เป็นของฉันส่องสว่างตลอดทางของฉัน
อ่า
我很感激大家对我的一切，谢谢你们。
ผมขอบคุณทุกคนมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีต่อผมขอบคุณพวกคุณ
我也很感激
ผมก็ซาบซึ้งใจมาก
กามิน
อืม
ชาลี
哎呀呀！
อืม
让我有机会认识大家。
ให้ผมได้มีโอกาสรู้จักทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากอืม
ชาลีขอบคุณค่ะกามิน
โอเค วันนี้ก็ดีใจขอบคุณผมสำคัญขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ Thank you, Christina.
เพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้เกียรติการพิมพ์กันอย่างน่ารักน่ารักให้เกียรติทั้งผมทั้งกามินทั้งน้องนะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็หวังว่าเราจะได้เห็นภาพแบบนี้กันบ่อยๆเนาะอาซีโอเบเข้ามาขอบคุณด้วยทีนึงซีโอเบเป็นคนที่คุยกับน้องหงเป็นเพื่อนกันเยอะหน่อย
ขอบคุณค่ะ And thirty
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้ซีโอ
and thirty okay.
talk หน่อยอ่ะ
ครับขอขอบคุณครับ
อยาก take ดิเพื่อน
ขอบคุณ
อ่ะ
ขอบคุณครับเอ่อ
ค่ะ
my, my friend yes yes เอ่อ
My friends, C E O, best C E O.
nice nice to meet you nice to meet you
Happy birthday. Nice to meet you too.
เออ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 
โอเคแล้ว
ไปไปโชคดี มา
<laughs> 啊？
โอเคกามินมามาทักทายเพื่อนๆกันน้องหงวันนี้ขอบคุณมากเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวผมผมจบด้วยให้เพลงน่ารักน่ารักสักเพลงดีกว่าน้องสองคนเต้นกันเป็นอะไรที่ไม่ไม่น้องแล้วนี่แก่ผมลืมแต่ว่าให้น้องเต้นกันผมขอบคุณทุกคนอีกทีหนึ่งขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะครับที่
มา มา ขอบคุณทุกคนขอบ
คุยเล่นกันกันอย่างน่ารักน่ารักมีความสุขนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะถ้าใครอยากเจอใครก็ดีหรือว่าคุณเฮ้ยกามิน
คุณขอบคุณทุกคน
you want แบบ take frame มาแบบ talk talk ก็ ตามสบายจะใช้
Good, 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 good.
Chinese boy China girl Chinese girl ได้หมดเลยมาคุยกันเพื่อนๆทุกคนนะครับที่นี่ผมขอเป็นที่เปิดให้ทุกคนได้มากันเลยเนาะในช่วงเวลาที่ผมยัง
อิตาลียุโรป
มีชีวิตนู่นนี่อยู่อ่ะเดี๋ยวเราก็เจอคนยุโรปเจออะไรอีกมากมายมามาขอบคุณทุกคนมา dance song น่ารักน่ารักสักเพลงนึงดีกว่าแล้วก็
อ่าอ่า
เดี๋ยวบ๊ายบาย
My family 가민송 틀어달래. 가민송, you know 가민송?
อ่า I know กามินกามินอะไร กัน how how how
Yes, yes. How can I don't
ชื่อเพลงอะไรเพลงอะไรที่ว่าเพลง
가민 송
กามินซอง
กามิน song อ่ะ คือเหมือนเปิดใน
I don't know.
YouTube มาเจอส่วนใหญ่อยู่ใน TikTok อ่ะ
กามินซองเหรอ
가민송.
อืม
<laughs> Me, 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 me.
อ่ะ
Best, best, แป๊บนึงค่ะ
Yes
ชากำมังเชง
잠깐만 잠깐만 แป๊บนึง
ชากำมัน
ชากำชานะชาชา
ชากำมัน
ชากำมัน
อืม you want sleep yeah
嗯，没咪，
ไม่มีอ่า
没咪就没有吗？
ยัง
ยัง
อืม
อ๋อยังยังค่ะ
อืม เพื่อนๆวันนี้เป็นไงได้เจอน้องเข้าแบบในอีกมุมนึง ผมจะพูดย้ำๆนี้จบทุกคำว่าใครมาที่คูบอลนี่จะส่วนใหญ่ จะไม่ได้เหมือนใน
I can you you I can you
พีเคสักคนก็จะได้เห็นอีกมุมมองที่คิดว่าหลายคนก็อาจจะ
message
ไม่ค่อยได้เห็นนะเนาะก็เป็นอะไรที่ที่น่ารักมากๆ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณแทนน้องหงมากๆด้วย อาที่ได้เจอ
คุณข่อบคุณทุกคน
หนุ่มๆก็ happy เลยวันนี้เนาะ อบอุ่นอบอุ่นน่ารักน่ารักดีใจที่เรามาอยู่จุดนี้กันเนาะอื
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ม มีไหมมีไหม เออ นี่แบบ anybody tell you น่ารักน่ารัก
ขอบคุณค่ะทุกคน
อืมครูหงวางตัวดีมาก น้องหงเป็นคนที่เขารู้นะครับว่าควรเล่นอะไรที่เล่นไม่เล่นอะไร
ครูหง 이거 어떻게 보 냈지? 어떻게 보 내요?
อยู่ในห้องเขาก็จะเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยในช่องที่เราเห็นทุกวันทุกวันเนี่ย
어떻게 보 내?
อืม ส่วนใหญ่อยู่ในใน TikTok มั้งเบส ถ้าเปิดต้องเปิดใน TikTok
ใช่ใช่ผมผมรอ
อืม
양양 메시지 양양
เออ
<laughs> แต่ก่อนอยู่ดังดีดาเด็กไอ้ก็เข้าไปอ้ากูตายแล้ว
아
เออ
ตายแล้ว เออ จำได้เลยน้องจะแบบว่าเคาะเรียก
จำได้แล้ว
บอกเพราะว่าบางช่วงผมก็ไม่ว่างเข้าไปไม่ได้แต่ผมก็ดูตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เออ
Why why
ช่วงไหนว่างก็จะกระโดดเข้าไปในจอเล็ก น้องก็จะเคาะเรียกสวดเรียก แล้วเพื่อนๆก็จะช่วยกันสวดเต็มไปหมดเลยใครอยู่ช่วงนั้นสนุกเนาะเพื่อนๆใช่ไหมเพื่อนๆก็จะอยู่ช่วยช่วยสวดผมกันเต็มเลย แล้วก็ครูบอลศาลาเจ็ดใช่ไหม
저는
อืมใช่ทุกคนอยู่นะ สนุกมากเลยสนุกแล้วก็มีคนเอาไปดราม่าอีกด้วยทั้งที่แบบผมว่าจริงๆมันแบบเราให้เห็นกันนั้นรักน่ารักน่ารักนะครับผม เจอเปล่าเขาถามว่าเจอเพลงเปล่า
เจอเจอพี่
เออ เดี๋ยวเรามาเปิดเพลงกามินแดนกัน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ